ครับโป้ครับ ช่วยบอกหน่อยเถอะครับว่าค้าไม้อะไรบ้างครับ
อะไร อันแรกที่ค้าอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการส่งออกที่เรียกได้ว่าอันดับต้นๆเลย
ครับ
อ่ะเอาออกมาไม้อันแรกมา
ไม้สักเหรอครับ
ไม่ใช่อ้อย
ใครครับ
เรียกว่าไอซ์ ไอซ์ พูดสิไอซ์ไอซ์ ไอซ์เนี่ยมันขายดีมากเลยนี่ดูนี่เอาไอ้นี่ควันหน่อยนะควันงี้ควันงี้ควัน นั่น ไม่โอ้ ไม่เคยดูละครเหรอ แม่เดี๋ยวตบคว่ำเลย
ไม่
ไอซ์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  นี่
ครับ แล้วไงครับแล้วไงต่อ
ไอ ไอ
ให้ผมกินต่อจากพระโป้เนี่ยนะฮะ
อ่ะฮะ
เราไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
จริงๆพอหักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขวานกันเป็นท่อนๆแบบเนี้ย
ค้าไม้ไม่ใช่ไม้สักไม้อะไรเหรออ้อยเรียกไม้เหรอ
อ้าว ไอ้ไม่เข้าใจการค้าไอ้นี่ไอ้นี่ถือไว้นี่ไอ้ขวานมันเป็นแบบเนี้ยนะ ถุงละ10 บาท โอ้ยส่งออกดีนะ
เป็นบ้างๆงี้อ๋อ
เลยบังเลย
ขายถุง10 บาทแล้วรวยเลย <laughs> อันนี้สำลักจริงไม่ใช่การแสดง
ไอ้ติดคอ
ครับ
อันนี้ไปขายเลยส่งออกนี่ดีมาก
ครับมีไม้อย่างอื่นที่ขายไหมครับที่ค้าไม้นี้
อันนี้มีถือเอาอันที่สองมาอันนี้ถือว่าอันดับสองเลยที่ขายกัน
เอามาเนี่ย
ตลอด นี่ Ritz นี่แหละจำไว้เลยไอเนี่ยขายดีนะ
จริงเหรอฮะ
ไอนี่มันเป็นแบบท่อนๆถือไว้
ไม้เสียบผี
ไม่
<laughs> ตลกอ่ะ
ถือไว้
ครับ
อันนี้ส่งออกอย่างดีแล้วแกส่งออกมา นี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย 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 ไอ้
ไม้อะไร
ไม้ไล่หนู อันนี้ขายดีเลย อันนี้ขายดีจำไว้เลยลิศเลย
<laughs>
อันนี้อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
โอ้ย อันดับหนึ่ง
อันนี้อันดับหนึ่งเอาออกมา
เป็นไม้อะไรครับไม้จากประเทศไหนครับ
อันนี้ ไม้มาจากประเทศไทยนี่แหละ
จริงเหรอฮะ
นี่ อันนี้ อันนี้คือส่งออกอันดับหนึ่ง
ครับครับ
นี่อ้าวใครเอาข้าวเหนียวมาใส่เนี่ย ใครเอาข้าวเหนียวมาใส่อันนี้มันถือว่าหยามข้ามาก
ยามท่าน
หยามข้ามากข้าจะขอตั้งชื่อให้มันเป็น ข้าวหยามมันไม่ติดปากเอาเป็นข้าวหลามแล้วกัน
ระวังนะเรื่องเมียเขาอะอย่าไปยุ่งเมียเขา
เขามีเมียด้วยเหรอครับ
เขามีเมียหลายคนเลยอะ
อุ๊ยเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะ
เปล่าครับกำลังสรรเสริญเมียของพระโป้ครับว่าสวยทุกคนเลยครับ
ไอเรื่องผู้หญิงนี่อย่ามาคุยกับข้า
ครับผู้หญิงเขาไม่คุยด้วยเหรอครับ
ใช่ ผู้หญิงของข้ามีมากมาย
ครับ
เรียกได้ว่าใครก็อยากจะเป็นสามีเอ้ยไปเมีย
<laughs> อะไร
ใครๆก็อยากเป็นเมียข้าดูสิมองกันตรึมเลย ข้าเรียกได้ว่าข้ามองคนไหนคนนั้นตกเป็นภรรยาข้าทันที
จริงเหรอสายตาเลยเหรอครับลองดูสิครับ
อย่างเช่น เรียกได้ว่าทรงนี้แม่ของลูกชัดๆ
ครับ
ท่านมีข้าวเปล่าสักจานไหม
ทำไมเหรอครับ
อยากจะกินกับคากิ
<laughs>
ชื่ออะไร อ๋อน้องบีมนะ มีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะกำลังหาอยู่
ถึงข้าจะหน้าตาไม่ดีแต่ข้าก็เลือก แม่ยังเจ้านี่ไม่เหมาะกับข้าหรอก ริท
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวตาย
ไม่ได้
ครับ
หลานข้า ทางนี้ข้าว่าหอมมือมันยังธรรมดา หอมแก้มดีกว่า พโป้ครับอะไรเล็ด
โอบไม่มิดครับ
ไม่มิด อันนี้ถือว่าครอบครัวของเราเนี่ยหญิงนี่ชอบกันกระจาย
ครับ
มา อันนั้นหอมมือหอมแก้มจูบปากกันลูก เสียงหลงเลยเมียว เดี๋ยวข้าจะแนะนำภรรยาของข้าเป็นภรรยาน้อยก่อน
มีกี่คนครับท่าน
ตอนนี้ข้ามี2 คน
โอ้คนแรกนี่ออกมาหน้าตาดีไหมครับ
โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเกลียวเลย
จริงป่ะครับ
อ่ะภรรยาของข้าออกมา
โอ้โห มีการลำด้วยอ่ะ แหมสวยจริงๆ โอ้ โหอ่อนช้อยมากๆตัวอ่อนมากๆ เดี๋ยวก่อน
เอามือลง <laughs> ตัวอ่อนโค้งไปหนุนตักเลย มานี่สิ ข้าจะแนะนำให้รู้จัก เจ้าชื่อกวัก
ฟังใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยินเอาใหม่
เจ้าชื่อกวัก
ครับ
เจ้าชื่อ ชื่อนามสกุลว่า เขาเรียกเต็มๆว่า บอกชื่อที่อยู่ชื่อนามสกุลและพ่อแม่ เอาบ้าโอ้
มีดีอะไรเนี่ยภรรยาของท่านทำไมถึงท่านแต่งกับคนนี้
ข้าบอกเลยเขาช่วยชีวิตข้าไว้ตั้งหลายครั้ง
ครั้งแรกนี่เป็นไงครับ
จมน้ำ
จมน้ำ
เขาช่วยข้าที่ได้เรียกว่าข้านี่ไม่ลืมพระคุณเลย
ช่วยยังไงไม่เห็นภาพเขาทำยังไงเขาช่วยยังไง
เขาได้ยื่นแขนออกมา
ครับ
ปั๊บนี่
จักรจีเด็ก ฮะขนจักรแล้ยาวมาก
เขาโยนขนจักรแลลงมาในน้ำปั๊บข้าคว้าได้ก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นาน
โอ้
แล้วข้าก็ได้เข้าไปปั๊บแล้วมาเจอหน้า กับน้อง
ครับ
เขาช่วยข้าแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วครั้งที่สองอะครับ
ครั้งที่สองนี่ข้านี่จะตกเขา
ตกเขา
เขาก็ยื่นมือมาช่วยเช่นเดิม
ครับทำยังไงไม่เห็นภาพครับ
เหมือนเดิมเขาก็ยื่นไอ้นี่ลงมาตามเขา
ครับ
ข้าก็ขึ้นไปอุ้ยหลุดเลย วับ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  ขึ้นมาบนเขาแล้วก็เจอน้อง
อ๋อแล้วครั้งที่สามอะครับ
ไปลอยกระทง ตกน้ำ
แล้วยังไงครับ จักรแล้หมดแล้วครับท่าน
นี่เลย ไปนึกที่บ้านเลยว่า อันนี้เมียข้าเมียข้า
อ๋อมีเมียคนแรก
เมียคนแรกนี่สวยมากมันนี่น้อง
ครับ แล้วเมียคนที่สองอะครับ
เมียคนที่สองเนี่ยเอ๊ะเจ้ามาจากที่ไหนนะ เจ้ามาจากแถบไหน
ภาคเหนือเจ้า
โอ้เจ้าภาคเหนือเจ้าลำ
เจ้าเมื่อกี้อาจจะลำยังไม่ค่อยสวยเจ้าขอลำอีกรอบได้ไหมเจ้า
เอา โอ้ดูลำอีกรอบนะลิศเอ้ย
ดูลำอ่ะ
อาจจะลำไม่สวยเจ้า
มา
สวย นี่ เดี๋ยว
ท่าน
ไปใน
นี่มีมุก
ปวดเต็มเต็ม
ทำไมตีแรงขึ้นเป็นพิเศษครับรอบนี้
ไม่รู้
ขอบคุณที่ช่วยห้าม
อันนี้แค่ภรรยาน้อย
ครับ
คราวนี้เรียกได้ว่าต่อไปจะเป็นภรรยาหลวงของข้า
ต้องมีอะไรไปรับไหมครับ
เดี๋ยวก่อนบรรยายสรรพคุณก่อน
ภรรยาหลวง
คนนี้เรียกได้ว่าไม่อยู่ละแวกไหนซอกหลืบไหนไม่มีใครงามเกินเขา
โห
เรียกได้ว่าผู้ชายในที่นี้ปรารถนาที่จะได้เขาเป็นเมีย แต่ข้า ใช้ยากันยุงล่อ
<laughs> เหมือนเหรอครับตอนนั้นที่ได้มา
อ่ะไปพบกับเมียข้า ยุบประเด
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เป็นไรไหมนะ
ยุบดี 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 เป็นอะไรหรือ เป็นอะไรหรือ
เจ็บ
นี่แหละยุบดีของข้า ไม่น่าจะมีคนแถวนี้ชมภรรยาข้าว่าเหมือนโอ่งมังกร ยุปดี
ฉันอยากจะบอกว่า สิ่งที่ท่านพ่อเนี่ยติดอกติดใจในตัวฉัน มีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือ
โอ้โห
ผู้ชายจับจ้วง
ยุบพอดี นี่ยุบดีเดี๋ยวข้าจะแนะนำให้รู้จัก นี่คือ Ritz หลานชาย ที่รักของข้า
หลานชายท่าน
เป็นเด็กมาฝึกงานที่นี่
มาฝึกงานที่นี่เหรอคะ
ครับ
น่ารักอ่ะ ฉันอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยเป็นเมียของท่านพ่อ แต่ว่า น่ารักอ่ะ ฉันเป็นคน
บ้า เขาเขินนะ
โอ้ เดี๋ยวนมแตก
สางมอง สวัสดีครับสางมอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วไม่ปล่อย
อะไรอะ
ปล่อยโง่
อะไร
ไอ้ ปล่อยก็
อันนั้นไม่ได้เตรียม